หนูอร่อยไหมฮะของหนูอร่อยไหมของหนูก็อร่อยนี่ลูก ของหนูก็อร่อยนี่ฮะ คือเป็นกุ้งอันนี้บูมไม่ได้ซื้อมาจากแบบที่เสี่ยงนะฮะบูมซื้อมาจากแถวบ้านบูมนะฮะ อืม อ่ะ น่าเศร้าเชียว โอ้โห แม่แม่ขา กุ้ง แอะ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 หนูกินกุ้งได้เหรอ อืม อือหือนะครับหมูทะเนี่ยครับเอามา ไหนคะเออเอ็มอ่านคอมเมนต์ให้บูมหน่อยนะคะ แม่แม่จ๋าคือมันสดมาก นะฮะ อุ้ยมันเยอะ อืมเสียดายมันบูมเสียดายมันใครดูไลฟ์บูมวันเนี้ยถือว่าโชคดีมากเลยนะ ถือว่าโชคดีเลยนะเพราะอะไร เพราะวันนี้บูมจะเอาของแบบของดีๆมาแนะนำแม่ๆเลยเพราะอะไรบูมใช้อยู่แล้วเห็นผล ใครที่บอกว่าเห็นหน้าบูมขาวๆอย่างเงี้ยเออเมื่อก่อนบูมก็หน้าเหี้ย เมื่อก่อนบูมก็หน้าเหี้ย บูมใช้ครีมบ่อยมากบูมหมายถึงว่าบูมเปลี่ยนครีมบ่อยมากเลยนะแม่ๆเพราะอะไรเพราะเวลาที่เราต้องแบบว่าถ่ายรูปให้แม่ๆดูอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือเราต้องใช้หน้าตาเราทำงานไงเพราะฉะนั้นบูมก็ต้องเลือกครีมดีเซรั่มดีนะคะแม่ๆ อ่ะ ล่าสุดคือป่ะเดี๋ยวไปดูทะกัน ไม่รู้ออกไปไหน เอาครีมไปด้วย โอเคป่ะ อยู่ๆก็ ลูกสาวงอแงค่ะ อยู่ๆลูกสาวก็งอแงค่ะป่ะ ไปไหนจะไปไหน ไปแล้วเอ้า ทะรอก่อน อืม ล่าสุด อย่าลืม <laughs> ไปไหน จะไปไหน แมวเหรอ แมว ทะทะนงจะไปจะไปขู่น้อง ทะ เห็นแมว นางเห็นแมว สงสารน้องอะ น้องมาจากบ้านไหน ไม่ใช่บ้านนี้แน่เลยบ้านนี้ไม่อยู่ ท้าคะ จะไปไหนจะไปไหน เนี่ย แต่ที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมนะคะ <laughs> มิติใหม่แห่งการรีวิว
เธอนั้นเข้ามาทำให้ฉันเปลี่ยนจากคนชอบเรียนเป็นอ่อนโยนเธอนั้นเข้ามาชีวิตฉันเปลี่ยนจากนี้ฉันตกเป็นทาสเธอ